วันนี้เป็นเมนูเกาหลีนะครับทุกคน
แต่เป็นการเคลียร์ตู้เย็นของพวกเรานะคะ เป็นการนำเอาวัตถุดิบที่เหลือมาทำเป็นเมนูแสนง่าย
ชื่อว่าเต็งโชกินปับใครๆก็ทำได้นะครับ
เห็นไหมสีสวยมากนะคะ
สวยมากนะ
ครับ โอเค
โอเคคุณากำมายงเน่งนะครับทุกคนวางอยู่ตรงนี้ปุ๊บ สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับทุกคน ตู้เย็นผมมามีวัตถุดิบเต็มอีกแล้วนะครับก็ทุกครั้งเป็นอย่างนี้นะผมก็ซื้อวัตถุดิบมาใช้ใช่ไหมครับเหลือก็เก็บไว้ตู้เย็นเก็บไว้เรื่อยๆสุดท้ายตู้เย็นเป็นยังไง
จะระเบิด
<laughs> ตู้เย็นบ้านเราอะเต็มเร็วนะเดี๋ยวผมก็เปิดให้ดู เฮ้ออันนี้ผมก็ล้างตู้เย็นมาไม่กี่วันนะเต็มอีกก็เลยวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาเคลียร์ตู้เย็นเพื่อทำหนึ่งเมนูนะครับลองดูกันนะครับทุกคนวันนี้ผมจะทำเมนูอะไร ปกติผมก็ใช้แล้วก็เหลือก็แพ็คไว้อย่างนี้นะครับทุกคนเพราะว่าแพ็คไว้อย่างนี้ก็อยู่ได้นาน
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะมาก
ยกไปข้างนอกค่ะแล้วค่อยมาดูกันคิดเมนูกันใช่
มีอะไรบ้างใช่ไหม นี่นี่นี่เห็นไหมกินหมูหมูย่างแล้วก็เหลือนี่นี่นี่เห็นไหมตอกของส้ม
ของเธอค่ะไม่มีของเขาหรอก
เส้นอูด้งนี่อะไรอ่ะ เอออันนี้ใช้ได้นะ
อะไรคะ
มันหัวกุ้ง
อืม
มันหัวกุ้งเก็บไว้ก่อน
มันกุ้งค่ะ
มันกุ้งอันนี้ก็ผักเหลือหมด นะชึบ ชึบแล้วก็เบคอนด้วย
อืม
แล้วก็ไข่ที่เพิ่งออกมาจากไก่สดๆ
ทำอะไรเมนูอะไรดีคะเชฟ
ในครัวมีข้าวเหลือปะ
น่าจะมีอยู่นะคะเพราะว่าแม่หุงไว้ไม่มีใครกินเลย
เนาะ อย่างนั้นวันนี้ทำเต้งโชกิมปับดีกว่าเขาก็นึกถึงแล้วดูวัตถุดิบแล้วก็ดูทำเต้งโชกิมปับดีที่สุดแล้ว
คืออะไรคะ
ก็เหมือนกิมปับนะกิมปับเกาหลีเธอรู้ใช่ไหมแต่ว่าข้างในแบบไส้ข้าวผัดไง
ค่ะ อืม
ข้าวผัดแบบผัดไทยอร่อยอร่อยแล้วก็ไส้แล้วก็มวนมวนนี่แหละเต้งโชกิมปับแต่ว่ารสชาติก็เผ็ดหน่อยนิดนึงอ่ะ
อืม เอิมก็ได้ค่ะแต่ก็ต้องผัดให้อร่อยๆนะคะ
เธอไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าวันนี้เขามีซอสปรุงรสสำหรับผัดโดยเฉพาะอร่อยแน่นอน
แหมพอเป็นเมนูเกาหลีแล้วเครื่องปรุงพร้อมเลยนะ
แล้วก็ทุกคนผมก็ห่วงอันนึงนะครับปกติตอนผมทำอาหารเกาหลีใช่ไหมครับส้มมาแบบกินยากใช่ไหมบางทีกินไม่เป็นอะไรเงี้ยแบบไม่ถูกปากใช่ไหมครับก็เลยทำกิมปับสไตล์แบบของไทยอันนึงเพิ่มดีกว่า
ค่ะ อืม
วันนี้มีมันกุ้งใช่ไหมครับผมก็ทำข้าวผัดมันกุ้งกิมปับไส้มันกุ้งข้าวผัดมันกุ้ง
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ โอ้
สำคัญที่สุดคือนี้นะครับทุกคนพริกสดนะต้องใส่พริกสดเยอะๆนะครับจะได้อร่อยจริง
ต้องเผ็ดด้วยเหรอคะ
ๆต้องเผ็ดแต่จริงๆกิมบับอันนี้นะครับทุกคนไม่มีสูตรนะทำวัตถุดิบมีอะไรบ้างใส่ได้หมดอ่ะก็เลยแบบทำง่ายแล้วก็แบบกินง่ายไง
น่าเกลียด
ไม่น่ากินเลยอะสีเขียวอ่ะ
กินเหมือนหญ้าเลย
แล้วก็ทุกคนผมมีอะไรจะให้ดูนะครับช่วงนี้ผมก็ติดเพลงอันนึงนะครับชื่อตัวรักคนรักผมก็เขียนภาษาเกาหลีหมดเลยนะเพราะว่าผมก็อยากจะแบบจำเพลงนี้ ตัวละครลำคนนั้นแม่นไผ ที่มาเฮ็ดให้ใจอ้ายบ่คือเก่า
ทุกคนช่วยฟังให้หน่อยนะเขาฟังมาทั้งคืนแล้วเบื่อมาก
แล้วก็ทุกคนวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับทำเรียบร้อยแล้วนะ
ที่เราเลือกมานะคะที่กินได้นะคะ ไข่ไก่ค่ะ
ไข่ไก่
กระเทียม
เอออันนี้อวง
อ่ะ
พอใช้เท้าดองแต่อันนี้คือแบบ
รอละลายก่อน
โรละลายก่อนนะครับยังแข็งอยู่อ่ะ
อันนี้ น่าจะเอากลับไปไว้ที่เดิมนะคะ แล้วก็นี่นะคะผักของเรานะ
เออ เบคอนคะน้าของส้มแครอทพริกสดต้นหอมแล้วก็อันนี้มันหัวกุ้งมันกุ้งเออแล้วก็สาหร่ายเหลือแค่พันอย่างเดียวเองนะ
อ้าวแล้วไหนซอสปรุงรสที่ว่าเหมาะสำหรับเมนูผัดอะคะ
สำคัญนะผมก็ลืมได้ไงใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้นะครับทุกคน สดลุงหนวดฟ้าส้ม ขวดนี้นะครับสดลุงหนวดฟ้าส้มอ่ะเป็นยี่ห้อเดียวกันกับขวดนี้นะครับทุกคนเนี่ยสดฟ้าเขียวตาภูเขาทองยี่ห้อนี้นะครับทุกคนปกติผมใช้บ่อยมากนะครับเนี่ยเห็นขวดนี้ไหมครับ ก็จะใช้หมดนะก็เลยผมก็อยากได้แบบขวดนี้เพิ่มอ่ะวันก่อนนะผมจะไปซื้อเพิ่มใช่ไหมครับตอนที่ผมเลือกอยู่อ่ะเลือกไปเลือกมาก็เจอขวดนี้นะครับขวดสีส้มเห็นหน้าตาไหมครับทุกคนน่ารักนะคุณลุงมีนวดด้วยใช่ไหมครับแล้วก็แต่งตัวเหมือนเชฟอ่ะก็เลยผมก็อยากจะรู้ว่าขวดนี้เป็นซอสอะไรก็เลยให้โซมาอ่านให้ผมฟังนะครับทุกคน
เขาเป็นซอสปรุงรสสำหรับเมนูผัดนะคะทำได้หลากหลายนะคะเพราะว่าซอสลุงหนวดเนี่ยออกแบบมาโดยเฉพาะเมนูผัดนะคะเข้มข้นกลมกล่อมกว่าซอสปรุงรสทั่วไปแน่นอนค่ะ
ใช่ปกติบ้านเราอ่ะทำอาหารเกี่ยวกับผัดบ่อยมากนะครับก็เลยผมคิดว่าขวดนี้เหมาะกับบ้านเรามากอ่ะ
วันนี้นะคะมาลองดูกันนะคะว่าผัดแล้วจะอร่อยแค่ไหน
เออจะไปทำกันแตงโมกินปั๊บหิวแล้ว
แตงโมเหรอ
แตงโช <laughs> เขาก็งงๆอ่ะไปทำกันนะครับทุกคน ทอดเบคอนก่อนนะ เพราะว่าเบคอนมีน้ำมันไงเอาจริงๆนะครับทุกคนบางทีอะเมนูที่ล้างตู้เย็นอร่อยกว่าแบบตั้งใจทำนะไม่รู้เป็นอะไรเนาะ
เพราะว่าทุกอย่างที่เหลือๆมารวมกัน
ใช่ไหมแต่ว่าส่วนมากอะที่เกาหลีไม่มีล้างตู้เย็นนะครับเพราะว่าอะไรถ้ามีอะไรวัตถุดิบเยอะอะก็ทำบิบิมบับ ส่วนมากก็ทำบิบิมบับ
อ๋อ บิบิมบับก็คือเมนูล้างตู้เย็นนี่แหละค่ะ
อืมแล้วก็ตรงนี้ใส่กระเทียมนิดนึง แล้วก็อยู่ตรงนี้ทุกคนใส่ ผักอะไรก็หมดเลยนะ
พริกใช่ไหมคะ
พริก
อืม
ซอสปรุงรส
ลุงหนวดฝาส้ม
ลุงหนวดฝาส้ม ประมาณสักสักสองช้อนนะเพราะว่าวันนี้มีเยอะ
อืมสวยมาก อืม
ผมใช่ไหม
ค่ะอันนี้เราต้องปรุงรสด้วยอะไรมั่งคะเมนู
ไม่ต้องหรอกวันนี้ใช้ลุงหนวดอย่างเดียวฝาส้มอย่างเดียวนะแล้วก็น้ำมันงาจบแล้วหัวไชเท้าดองนะครับ
อุ๊ยลืมความเปรี้ยวไปได้ยังไงเรารู้สึกว่าวันนี้เนื้อหมูเนื้อเบคอนมันน้อยไปไหมอะ
ตู้เย็นมีแค่นี้อ่ะ โอ้ยเผ็ดอ่ะ โอ้ยเผ็ดอ่ะโอ้ยรสชาติกลมกล่อมมากเลยอ่ะคุณลุงขอบคุณนะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ใส่ข้าวนะครับทุกคน ข้าวครึ่งหนึ่งนะ
จะกินไหวไหมเนี่ย
แล้วก็อยู่ตรงนี้ใส่น้ำมันงานิดหนึ่งนะทำให้แบบ หอม สวยไหม
เห็นไหมสีสวยมากนะคะ
สวยมากนะ จริงๆวันนี้ไม่ปรุงอะไรมากนะครับทุกคนแค่ลุงนวดอย่างเดียวนะฟาโซมา
ขวดเดียวเอาอยู่นะคะ
ขวดเดียวนะอันนี้ไม่ต้องแบบผัดให้แบบแห้งๆนะครับไม่ไม่เหมือนข้าวผัดไทยนะ
อืม
เหนียวนิดหนึ่งนะเพราะว่าต้องต้องห่อในสไลด์นะ
แล้วก็ยังไงคะห่อเลยหรือว่าอะไรคะ
เหลือทำ ไม่ไม่ไม่ของเธอไง
เพราะว่า
ข้าวผัดมันกุ้ง
อ๋อเหรอ ใช้น้ำมันงานะคะ
กระเทียม คนที่ไม่อยากจะกินกิมบับใช่ไหมครับผัดอย่างนี้กินก็ยังอร่อยอยู่นะครับแต่ผมแนะนำว่าใส่อันนี้เยอะหน่อยใส่อะไรนะพริกสด นะเพิ่งออกมาจากตู้เย็น
เดี๋ยวก็ต้องจัดจานให้แม่ด้วยนะคะเป็นข้าวผัดแล้วก็มีบิบิมบับอยู่ข้างๆอ๋อคิมบับ
ปีมีปรับอะไรกิมบับ แล้วก็อยู่ตรงนี้ก็ใส่ ซอสลุงนวลนะครับทุกคน ประมาณสองช้อนก่อน
อืม กลิ่นซอสนี่เตะจมูกตลอดเลยนะคะ
ใช่ไหม
อืม ยังจะใส่ไข่กับมันกุ้งอ่ะ
นี่ก็สำคัญที่สุดนะไข่อ่ะถ้าไม่มีไข่อ่ะไม่ใช่ข้าวผัดนะ โอ้โห
แล้วก็วางคิมบับตรงนี้
และนี่เป็นวัตถุดิบที่ผมเคลียร์ตู้เย็นนะครับเป็นเต็งโชกิมบับไส้นะใส่ข้าวผัดแล้วก็ข้าวผัดมันกุ้ง
ค่ะ
ผมก็ลองชิมนะจริงๆผมก็ชิมมาหลายครั้งแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าผมก็ชิมให้อีกดูอีกรอบนึงอันนี้ยังยังไม่ทำกิมบับเลยนะ
ค่ะยังไม่เสร็จ
เออ
น่าชิมเหรอคะช้อนใหญ่ขนาดนั้น
ข้าวผัดมันกุ้ง อร่อยมากสำหรับผมอะแบบกลมกลมเลยนะครับทุกคน
ค่ะ
ซอสลุงหนวดขวดเดียวเอาอยู่จริงๆเธอก็ลงมาชิมไหมเธอก็ต้องชิมนะ
ค่ะ ค่ะ
มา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  ถ้าอันนี้อร่อยอ่ะวันนี้ everything จบ Jingle Bell เป็นยังไงบ้างครับ
รสชาติเข้มข้นนะคะ
เนาะ
มันเหมือนแบบว่าเราปรุงเยอะอะใช่ค่ะ
ปรุงอะไรหลายหลายอย่างใช่ไหม อันไหนอร่อยกว่าขวาหรือว่าซ้าย
แตกต่างกันค่ะ อันนี้จะเผ็ดๆ
อืม
อืม อันนี้ก็จะมันๆของ กุ้ง
อืม
แต่ว่ามีความหอมของซอสเหมือนกัน แล้วก็ตัก เอ่อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไส้ของอันนะคะ
ไส้
คิมบับนะคะ
อืม
มาใส่ที่สาหร่ายนะคะ ดูกันนะว่ายูนห่อจะเป็นยังไง แล้วทำไงคะ พับ แค่นี้ ไหนลองตัดดูดิ โอเค
โอเค ฮู้
งั้นเรามาม้วนให้เสร็จกันดีกว่า
ยังยังยังไม่จบอันนี้
อ้าว อยากจะโชว์ไส้นี้อีก
ต้องต้องโชว์โชว์ทั้งสองอย่างสิจ๊ะ แต่อันนี้เขาเขาไม่เคยทำเลยนะครับเอาข้าวผัดมาทำกิมปับอะข้าวผัดไทยมาทำกิมปับ อยู่ตรงนี้ใส่ข้าวนิดๆนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ปะ
จะได้ติด
เออ ตรงกลางปั๊บ นี่ได้ไหม
ค่ะ
ใช้ได้นะ ทุกคนอันนี้นะครับคือมายองเนสกับทูน่ากระป๋องรวมกันนะครับอันนี้กินกับเต็งโชกิมปับอร่อยมากตรงนี้เมื่อกี้ทูน่ากับมายองเนสนะครับทุกคนวางอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ลองชิม อร่อยไหมอร่อยกว่าเดิมไหมหรือว่ากินเปล่าๆอร่อย
อร่อยกว่าเดิม
ใช่ไหม
ค่ะ
잘 먹겠습니다. กินปับข้าวผัดข้าวผัดกุ้งอ่ะแบบรู้สึกอร่อยอ่ะ
กลมกล่อมใช่ไหม
อืมแล้วก็อันนี้นะครับทุกคน ส้มอ่ะ ตอนแรกๆผมจะบอกว่าเอามากินปั๊บหมดเลยแต่ส้มบอกว่าไม่เอาใช่ไหมเออ
อันนี้จานเขา จานเธอคือ
ไม่เป็นไรอันนี้เขาเขาเอาให้เธอนะ
ค่ะ
อันนี้เขากิน
ค่ะ
ทุกคนคนที่อยากจะลองกินแบบกินปั๊บใช่ไหมครับกินปั๊บง่ายๆอ่ะ ทำวิธีนี้เลยทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะครับทุกคนไม่ต้องมีแบบวัตถุดิบนู่นนี่นั่นเยอะ
ค่ะ ส่วนการปรุงรสนะคะ ก็ใช้ซอสลุงหนวดนะคะ ขวดเดียวเอาอยู่จริงๆ
ใครที่สนใจนะครับอย่าลืมไปซื้อเก็บไว้ที่บ้านนะครับยังไงยังไงก็ใช้อยู่แน่นอน
ปรุงง่ายนะคะ อร่อยทุกเมนูนะคะ ซอสลุงหนวดฝาส้ม
ใช่
และก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาร่วมกิจกรรมนะคะ
กิจกรรมอะไรหรอ
กิจกรรมเคลียร์ตู้เย็นเป็นเมนูข้าวผัดค่ะ พร้อมส่งต่อเมนูข้าวผัดนะคะ เราทำเมนูข้าวผัดใช่ไหมคะ แล้วก็ create เมนูข้าวผัดอะไรเงี้ยจากซอสลุงหนวดฝาส้มนะคะ
อืม
แล้วก็นำรูปนะคะมาแปะไว้ที่กลุ่มของภูเขาทองค่ะ อย่าลืมมาส่งต่อเมนูกันเยอะๆนะคะ อย่างยูนเงี้ยทำเมนูข้าวผัดวันนี้ก็ create ใช่ไหมคะก็ไปร่วมกิจกรรมได้ค่ะ
เออเออใช่ งั้นเขาก็ไปกิจกรรมได้ไหม
ได้ค่ะ
ทุกคนแข่งกันนะครับใครจะคิดไอเดียแบบครีเอทีฟเยอะๆกว่าผมอ่ะ
แต่เราอาจจะทำบ่อยหน่อยนะ
อืม
<laughs>
อือหืออือหือ
ของยูน่ะเผ็ดนะ
ก็เลยเรียกว่าเต็งโชกิมบับเต็งโชก็เขาอธิบายแล้วแปลว่าอะไรเขาเผ็ดเผ็ดอ่ะฮอตฮอตเขาอิ่มแล้วนะ
จริงเหรอ อันนี้เก็บไว้กินตอนเย็นได้นะคะ
วันนี้ชิมไปชิมมาเยอะไปไงเราไม่ถ่ายคลิปนะครับทุกคนแต่ว่าปิดกล้องอ่ะเราก็ชิมเยอะนะใช่ไหมอร่อยไหมอ๋ออร่อยนะโอเคนะกลมกล่อมนะอย่างเงี้ย
อืม ทีหลังต้องตักใส่ปากได้แต่อย่าเยอะ
เออรู้ไหมครับทุกคนส้มทานทำอะไรเอาผักอันเนี้ย
เอาข้าว ห่อข้าว
ใส่ไว้ข้าวแล้วก็ห่อห่อแล้วก็เธอเธอกินตอนเธอหิวอ่ะเธอก็แบบสมองไม่ดีกินกินกินผมก็กินแบบห้าหกคำแล้ว
อันนี้จริงๆมีสิบใบเหลือสามใบ
โอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้ผมทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้เยอะๆหน่อยนะครับ
ถ้าใครที่สนใจนะคะ ซอสลุงหนวดฝาส้มนะคะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ อร่อยแล้วก็ปรุงง่ายนะคะ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ
ครับโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ